ประเทศอื่น ๆ รวมถึงเพื่อเป็นเวทีในการเผยแพร่ชื่อเสียงของกองดุริยางค์ทหารอากาศให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นเพลงของไทย
การจัดคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาที่ผ่านมานั้น นับได้ว่าประสบความสำเร็จสมความมุ่งหมายทุกประการ
อยากส่งตัวที่ไปมองเงา
โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง
กลางคืนเหน็บหนาวจน
จากหน่วยขึ้นตรงของกองทัพอากาศ
จะหัก ใจเลือกความหวังมาไม่
ข้าราชการครอบครัว รวมถึงองค์กรภาครัฐ และภาคเอกชนทุกภาคส่วน อีกทั้งกองทัพอากาศยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์หรือผู้แทนพระองค์เสด็จเป็นองค์ประธานในการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาโดยเสมอมา สำหรับปีพุทธศักราช 2555 นี้ กองทัพอากาศกำหนดจัดคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ 6 โดยมีวัตถุประสงค์เช่นเดียวกันกับทุกครั้งที่ผ่านมา โดยใช้วงดุริยางค์ซิมโฟนีกองทัพอากาศ ซึ่งประกอบด้วยนักดนตรี นักร้อง และนักร้องประสานเสียงรวมกว่า 150 ชีวิต โดยมีเรืออากาศโทพิรุณเจ๊วงเป็นผู้อำนวยเพลงในการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้ ปัจจุบันวงดุริยางค์ซิมโฟนีกองทัพอากาศเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงแพร่หลายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ โดยนอกจากการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาแล้ว ยังได้รับเชิญให้ทำการแสดงในโอกาสสำคัญต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ 6 นอกจากจะได้รับชมการบรรเลงและขับร้องจากวงดุริยางค์ซิมโฟนีกองทัพอากาศแล้ว ยังได้รับเกียรติจากนักร้องและศิลปินรับเชิญที่มีชื่อเสียงหลายท่านที่จะมาร่วมสร้างสีสันแก่การแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยครั้งนี้ ได้แก่ คุณนิโคล เทริโอ คุณ Nadda วิยการ คุณธนชัยอุดชินหรือป๊อตโมเดิร์นด็อก
ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน
คุณกบสวนิตนวพันธ์
วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือก
คุณธนสิทธิ์ จตุรพุทธ หรือต้น AF8
มีคำพึมพำที่เก็บไว้ มีความในใจไว้เธอ เก็บ
และคุณมิมวรณภาสุทนเมธี
แสงตะวันผ่องงามตา แสงจันทรา
โอกาสนี้กองทัพอากาศขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา และร่วมชมการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่
นานมาแล
6 ในวันอัง้คารที่
ว
19 มิถุนายน 2555
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ณ โรงละครอักษรา คิงพาวเวอร์คอมเพล็กซ์
เพื่อวันหนึ่งจะกลับ
และสำหรับสื่อมวลชนรวมถึงบุคคลทั่วไป
ลงมา
สามารถเข้าชมได้ในวันจันทร์ที่ 18 มิถุนายน 2555 ในเวลาและสถานที่เดียวกัน
คอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่